ปลา เมี่ยงมะนาว หอม กระเทียม พริก นี่เราจะกินเหมือนโอกิน นี่ถั่วนี่ถั่วถั่ว
อืม
ถั่วขิงใส่ น้ำจิ้มมีสองแบบนะคะมีน้ำจิ้มอันนี้มันจะเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้ม ปลานึ่ง เขาเรียกอะไรนะแปะซะ ใช่ปะ
ปอเปี๊ยะ
เออปอเปี๊ยะแล้วก็นี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่ออกรสเปรี้ยวนิดนึง เฮ้ย งอนะครับ แล้วก็จะกินแบบเกาหลี
เอาเข้าไปให้หมด
<laughs> หนึ่งสอง
เอาเข้าไปยังไงวะ นี่ เป็นน้ำจิ้ม